นั้น ประธาน ก็จะ ขณะนี้นะครับ
กระผมพันตำรวจตรีณัฐวุฒิโพธิ แสดงความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธี
เหนือ 252 No Place for Drug ณ ลานอเนกประสงค์
เพื่อปล่อยแถวปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ25ระเบียบพัก
เรียน
เพื่อปล่อยแถวปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ
เปิดปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการไล่ล่า โดยมุ่งเน้นการดำเนินการกับผู้ผลิต ผู้ค้าเป็นหลักเด็ดขาด ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใช้มาตรการยึดทรัพย์มุ่งเน้นมาตรการป้องกันปราบปราม ยาเสพติดเชิงรุก
รวมถึงเกิดความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน การปฏิบัติการเป็นไปอย่างเรียบร้อย เกิดประสิทธิผลอย่างสูงสุด ซึ่งคาดหวังแล้ว ผมขอเปิดปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนัก
วันนี้นะครับเรามี ทางด้านของผู้บังคับบัญชาจากหลายภาคส่วนนะครับ ที่เข้าร่วมในพิธีในครั้งนี้นะครับ ท่านสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพลตำรวจตรีตรีวิทย์ศรีประภาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ขณะที่ ท่านประธานในพิธีพร้อมกับท่านผู้บังคับบัญชา จะได้ขึ้นไปบนเวทีนะครับผู้ควบคุม และกำลังผสมปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ 252 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ได้บูรณาการกำลังปฏิบัติกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะดำเนินการปราบปรามนักค้ายาเสพติดรายย่อย และเครือข่ายยาเสพติดครับ